เก้า ข้อเปรียบเทียบของสาเหตุการสร้างรายได้ใหม่ ทำไมต้องทำธุรกิจเครือข่าย นี่คือผลลัพธ์ที่คุณได้จากการทำงาน งานที่จะสร้างรายได้ให้เรามีอยู่สองแบบ งานแบบ แอคทีฟอินคัม กับ พาสซีพอินคัม Active Income เหนื่อยทั้งชีวิตหยุดทำเมื่อไหร่รายได้หยุด ส่วน Passive Income สามารถสร้างรายได้ตลอดชีวิตทำเสร็จแล้วเสร็จเลย แม้แต่วันที่เราหยุดทำรายได้ไม่หยุด ผมจะเปรียบเทียบให้ท่านเห็นว่า เงินลงทุนธุรกิจทั่วไปเงินลงทุนสูงธุรกิจเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งเงินลงทุนต่ำ ทำเลธุรกิจทั่วไปจำเป็นมากธุรกิจเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งไม่จำเป็น ความเสี่ยงธุรกิจทั่วไปความเสี่ยงสูงธุรกิจเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งความเสี่ยงไม่มี ประสบการณ์ธุรกิจทั่วไปจำเป็นมากธุรกิจเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งไม่ต้องมีประสบการณ์ เวลาธุรกิจทั่วไปยิ่งรวยยิ่งยุ่งธุรกิจเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งยิ่งรวยยิ่งว่าง เมื่อต้องขยายธุรกิจธุรกิจทั่วไปลงทุนเพิ่มตลอดเวลาธุรกิจเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งไม่ต้องลงทุนเพิ่ม ศักยภาพในการสร้างรายได้ธุรกิจทั่วไปมีขีดจำกัดธุรกิจเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งไม่มีเพดาน ขยายธุรกิจไปต่างประเทศ ธุรกิจทั่วไปค่อนข้างยากธุรกิจเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งทำได้ทันที เป็นมรดกตกทอดธุรกิจทั่วไปยากธุรกิจเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งทำได้ทันที จะเห็นได้ว่าธุรกิจ Passive Income คุณเอาแรงและเวลาไปสร้างสินทรัพย์ และสินทรัพย์จะสร้างรายได้ให้คุณไปตลอดชีวิต ยังมีวิดีโอสาระความรู้สำหรับคุณนะครับ